แยกขยะทำไม แล้วถ้าไม่แยกจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกกัน ประเทศของเราสร้างขยะถึง 25 ล้านตันต่อปี และติดท็อป 5 ของโลกจากการสร้างขยะพลาสติกเลยนะ Oh my god ลองคิดดูถ้าเราทิ้งขยะทุกประเภทรวมกัน ขยะก็จะเปื้อนพวกสิ่งสกปรก เศษอาหาร หรือพวกสารเคมี ขยะที่รีไซเคิลได้ก็จะไม่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์หรือรีไซเคิลได้อีก สุดท้ายขยะเหล่านั้นก็จะถูกนำไปเททิ้งที่บ่อขยะ เมื่อขยะพวกนั้นหลุดออกไปสู่ธรรมชาติ ก็จะเกิดมลพิษ สุดท้ายแล้วขยะก็จะย้อนกลับมาทำร้ายเรา เป็นอันตรายทั้งคนและสัตว์ ขยะที่ฝังกลบก็จะตกค้างบนโลก 400-500 ปี หรืออาจจะไม่ย่อยสลายเลยก็ได้นะ เมื่อเราไม่แยกขยะ ไม่นำขยะกลับมารีไซเคิลเราก็จะใช้ทรัพยากรผลิตเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งเป็นสาเหตุให้โลกร้อนขึ้น และชั้นบรรยากาศกลายเป็นภาวะเรือนกระจก ส่งผลให้เกิดปัญหาไฟป่า น้ำท่วม ภัยแล้งด้วย แต่ถ้าเราแยกขยะให้ถูก ขยะเหล่านั้นก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสิ่งหนึ่งที่เราควรทำเลยก็คือการลดใช้ถุงพลาสติก หรือใช้หลัก 3R ก็ได้นะคะ 1. Reduce ลดก่อนใช้ คิดก่อนใช้ เช่น การรับประทานอาหารให้หมด เพื่อไม่ให้เหลือเป็น food waste ใช้ถุงผ้าเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก หรือปฏิเสธการรับถุงพลาสติก เมื่อซื้อของชิ้นเล็กชิ้นน้อย 2. Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ เลือกซื้อสินค้าที่สามารถใช้ซ้ำได้ ซื้อเสื้อผ้ามือสองมาใช้ แทนการซื้อเสื้อผ้าแบบ fast fashion หรือดัดแปลงของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ 3. Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ ซื้อสินค้าที่นำกลับมารีไซเคิลได้ หรือที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิล หรือแค่แยกขยะแต่ละประเภทเพื่อให้ขยะเหล่านั้นไปสู่การรีไซเคิลได้นั่นเอง เพียงแค่แยกขยะ ลดก่อนใช้ ใช้ซ้ำ แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ เพียงแค่นี้เราก็จะช่วยโลกได้เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากรู้แยกขยะยังไง ถังไหนทิ้งอะไรบ้าง รอติดตามชมตอนหน้านะคะ